เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน ภาพที่คุณเห็นเบื้องหน้าภายในเวลานี้นะครับผมเป็นงานแต่งงานที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีความโรแมนติกมากๆนะครับผมแต่ใครจะรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังงานแต่งงานที่สวยงามเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และมันรุนแรงขนาดไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับว่าภาพเบื้องหลังเนี่ยมันร้ายแรงและรุนแรงขนาดไหน ดังนั้นแล้วนะครับคลิปนี้ผมจัดทำขึ้นเพื่อเป็น guideline นะครับผมแล้วก็เป็นคำแนะนำให้กับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมงานแต่งงานคู่ต่อไปนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้ว นี่คือคู่มือการเอาตัวรอดงานแต่งงานครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆในการเตรียมงานแต่งงานนะครับเป็นสิ่งแรกที่คิดว่าควรจะมีเลยก็คือฤกษ์เนี่ยลอลึนะครับไม่ใช่ลอลิงไม่ใช่แบบไปเลิกกับแฟนนะครับฤกษ์ที่หมายถึงเนี่ยคือฤกษ์งามยามดีครับฤกษ์เนี่ยผมมองว่ามันสำคัญ เพราะที่นี่คือประเทศไทยครับ ประเทศไทยถือเรื่องของฤกษ์เนี่ยเป็นหลัก แล้วมีความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดเราแต่งงานไม่ตรงกับวันที่ควรจะแต่งเนี่ยมันจะเป็นความกาลกินีมันจะเป็นความที่โชคร้าย แล้วฤกษ์เนี่ยบางครั้งก็จะไปขัดใจกับเราเช่นกัน อย่างผมเนี่ยอยากแต่งงานวันเสาร์เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดแต่งงานวันเสาร์ใช่ไหมครับแขกมาในงานกับตอนเย็นวันอาทิตย์เขาจะได้พัก แต่คราวนี้ฤกษ์มันบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณไม่สามารถแต่งงานวันเสาร์ได้ เพราะว่าวันเสาร์อ่ะตามตำราจีนแล้วถือเป็นวันที่ไม่มงคล ดังนั้นผมก็เลยต้องไปจัดวันอาทิตย์ครับ แล้วเรื่องของฤกษ์นะผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือหมอดูอ่ะ เอาจริงๆนะมันมีหลากหลายมากครับทั้งหมอดูจีนหมอดูไทยหรือพระหรือศาสตร์อะไรมันมีหลากหลายมากครับดังนั้นแล้วเรื่องของวันมงคลเนี่ยหรือฤกษ์งานแต่งงานเนี่ยไปคุยกันให้ดีนะครับแล้วถ้าคุณได้วันมาแล้วนะครับให้คุณรีบไปจองโรงแรมต่อเลยครับผมเพราะอย่าลืมนะครับว่าวันที่เป็นมงคลหรือวันที่ดีเนี่ยมันก็ต้องมีคู่อื่นที่อยากแต่งงานในวันมงคลเช่นกันดังนั้นแล้วนะครับไองานไอวันเหล่านี้จะเป็นวันที่แบบว่ามีคนแย่งกันเยอะมากหรือถ้าคุณไม่ซีเรียสนะครับผมแนะนำเลยครับว่าเอาฤกษ์สะดวกทั้งสองฝ่ายจะดีกว่าแล้วคุณจะได้งานแต่งงานที่คุณอยากจะให้มันเป็นได้พอเราได้วันมงคลที่เราจะแต่งงานกันแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนต่อไปสิ่งที่เราควรจะมีก็คือสถานที่แต่งงานครับสถานที่แต่งงานเนี่ยในคนไทยที่ผมเห็นนะมันจะมีอยู่ไม่บ้านก็จะเป็นสถานจัดเลี้ยงไม่สถานจัดเลี้ยงก็จะเป็นพวกโรงแรมซึ่งแบบแรกนะครับที่ผมเคยไปร่วมงานมาก็คือจะเป็นการแต่งงานแบบที่บ้าน การแต่งงานแบบที่บ้านนะครับผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือบรรยากาศในงานแต่งงานอ่ะมันจะเป็นกันเองครับราคาของการจัดงานแต่งงานที่บ้านนะครับก็จะราคาค่อนข้างที่จะไม่สูงมากเพราะว่าหนึ่งอ่ะเราสามารถ control สถานที่ได้แล้วก็ไม่เสียค่าสถานที่เพิ่มเติมอะไรมากมายรวมไปถึงอาหารนะครับอาหารเราสามารถที่จะจ้างเข้ามาเองได้ครับแล้วก็บางบ้านนะครับสามารถที่จะจัดทำอาหารเองเลี้ยงแขกก็ได้ด้วย แบบที่ 2 ที่ผมเคยเห็นการงานแต่งงานเนี่ยคือสถานจัดเลี้ยงครับซึ่งสถานจัดเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะมีเป็นทั้งเช่าหอประชุม หรือไม่ก็เช่าสถานที่เช่าสวน หรือเช่าร้านอาหารนะครับสวนอาหารในการจัดงานแต่งงาน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี 2 แบบทั้ง indoor และ outdoor กลางแจ้งกับในที่ร่ม การจัดงานกลางแจ้งนะครับผมเห็นฝรั่งก็ทำกัน แล้วเฮ้ยของฝรั่งเนี่ยมันสวยงามนะ มันแบบโอ้โหเป็นธรรมชาติ บางคนอยู่ข้างๆทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมจะบอกนะครับว่าการจัดงานแต่งงานกลางแจ้งของประเทศไทยเนี่ยอากาศเราไม่ได้หนาวเท่ากับประเทศเขานะครับและเราไม่สามารถ control อากาศได้ เช่น บางทีคุณวันแต่งงานเนี่ยคุณอาจจะเจอกับอากาศที่โคตรร้อนเลยแล้วคิดภาพแขกแขกในงานมาใส่สูทร้อนๆอย่างเงี้ย อันนี้ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับบางคนก็อาจจะชอบกลางแจ้งก็ได้ หรือบางทีถ้าเกิดแต่งงานกลางแจ้งแล้วเจอฝนตกอย่างเงี้ยมันจะลำบากมากแล้วก็ลำบากแขกด้วย อันนี้ก็เลยเป็นหนทางที่ผมไม่ได้เลือกในการจัดงานแต่งงานนะครับ โรงแรมผมเลือกจัดงานแต่งงานที่โรงแรมครับเพราะอะไรเพราะว่าโรงแรมเนี่ยมันอันหนึ่งอ่ะมันดูหรูหราแล้วก็เวลาแต่งงานที่โรงแรมอะครับมันจะมีคนมาช่วยคุณจัดการหลายๆอย่างก็คือทางโรงแรมอะก็จะมีฝ่ายที่คอยช่วยเหลือคุณให้คนนึงซึ่งคนคนนี้ก็คือจะเป็นคนที่คอยโคงานคุณกับโรงแรมคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมมีคนช่วยเหลือไหมคุณอยากได้งานแบบไหนซึ่งคนที่คอยเป็นตัวกลางในการจัดงานเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากครับทำให้เราอ่ะไม่เหนื่อยรวมไปถึงการจัดงานแต่งงานที่โรงแรมนะครับเขาจะมีเป็นแพ็กเกจเลยครับว่าถ้าเกิดคุณจัดงานแต่งงานใช่ไหมครับเราจะมีห้องให้ห้องนอนสำหรับบ่าวสาวเราจะมีห้องแต่งตัวให้เราจะมีห้องนู่นห้องนั่นห้องนี่แถมให้เรื่อยๆบางทีอาจจะให้ห้องสำหรับพ่อแม่ของบ่าวสาวด้วยก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเราคุยกับทางโรงแรม แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับที่ผมผ่านมาก็คือเวลาจัดงานแต่งงานที่โรงแรมนะครับพอจัดงานแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถขึ้นนอนที่ห้องในโรงแรมได้เลยคุณไม่ต้องเหนื่อยขับรถกลับบ้านเพราะว่าจัดงานแต่งงานจบเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะโคตรเหนื่อยเลยครับเหนื่อยจัดๆโอเคครับผมเรื่องถัดไปที่อยากจะบอกทุกคนนะครับผมที่อยากจะให้บ่าวสาวเตรียมตัวก็คือเรื่องของรูปแบบงานครับรูปแบบงานที่ผมเห็นรูปแบบการจัดเลี้ยงใช้คำนี้ดีกว่ารูปแบบการจัดเลี้ยงครับผมที่ผมเห็นนะจะมี3แบบด้วยกันก็คือโต๊ะจีนบุฟเฟ่ค็อกเทลแต่ละแบบนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันถ้าเกิดเป็นโต๊ะจีนเนี่ยโต๊ะจีนผมมองว่าที่เราเคยเห็นนะมันจะนั่งประมาณโต๊ะหนึ่งอะประมาณ8 ถึง 10 คนช่วงนี้โควิดใช่ไหมครับก็จะน้อยลงหน่อยนึงจะได้ประมาณโต๊ะละ8คนเวลาเราจองจัดเลี้ยงเป็นแบบโต๊ะจีนนะครับเราต้องเปิดโต๊ะเป็นโต๊ะไปถูกไหมฮะสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนมานั่งโต๊ะเนี้ย2คนหรือ3คนเนี่ยคุณก็สามารถเปิดโต๊ะจีนได้แล้วแล้วเขาจะคิดราคาคุณเนี่ยเป็นโต๊ะซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดคุณกะเกณฑ์จำนวนแขกได้ไม่ดีครับเหมือนกับว่าคุณต้องเสียเงินค่าโต๊ะจีนไปฟรีๆค่อนข้างเยอะไม่ว่าโต๊ะของคุณนะครับจะมีคนนั่ง1หรือ2คนก็ตามอ่ะเขาก็ยังคิดราคา1โต๊ะอยู่ดีในขณะที่ถ้าเกิดจัดแบบเป็นค็อกเทลหรือแบบเป็นบุฟเฟ่ครับมันจะนับเป็นหัวถ้าบุฟเฟ่นะครับก็อย่างที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วก็คือเราสามารถเดินไปตักอาหารได้แล้วเอากลับมากินที่โต๊ะเวลาคิดแบบบุฟเฟ่นะครับเขาจะคิดเป็นหัวหัวครับแล้วก็บุฟเฟ่เนี่ยจะมีโต๊ะให้กับแขกทุกคนนั่งซึ่งผมมองว่าแบบเนี้ยมันจะดีสำหรับคนสูงอายุแล้วก็คนที่มีอายุหน่อยๆนึงเพราะว่าคนที่มีอายุอะครับเขาต้องการที่จะนั่งคุยนั่ง สบายๆกับเพื่อนของเขา แต่ถ้าเกิดเป็นค็อกเทลต้องบอกว่าสมัยนี้ค็อกเทลมาแรงมากค็อกเทลเนี่ยเอาจริงๆผมมองว่ามันดีนะครับคือผมก็เคยอยากจะใช้ค็อกเทลเหมือนกันแต่ว่าทุกคนจะต้องยืน คืออาจจะมีโต๊ะ VIP ครับบางโต๊ะที่แบบว่าให้แขกผู้ใหญ่นั่งแต่มีจำนวนไม่เยอะ ส่วนแขกที่เหลือในงานคือต้องยืนกันหมดเลยแล้วงานแต่งงานนะครับจัดกันประมาณ 2-3 ชั่วโมงผมให้อย่างเร็วสุดชั่วโมงกว่าๆก็คือแขกต้องยืนทั้งหมดประมาณชั่วโมงกว่าๆซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูเมื่อยสำหรับเขาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับว่าจะเลือกงานแบบไหนที่เหมาะสมกับแขกของตัวเอง ต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของช่างกล้อง ช่างกล้องเนี่ยเอาจริงๆครับตามสะดวกเลยครับตามภาพที่คุณชอบเลย เวลาที่เราไปดูตามเพจช่างกล้องต่างๆครับผมช่างกล้องเขาจะมี portfolio เก็บเอาไว้ในเพจอยู่แล้ว ทั้งเพจ Facebook ทั้งเว็บไซต์ของเขาเอง เราสามารถที่จะเข้าไปดูว่าแนวสไตล์การถ่ายภาพของช่างกล้องแต่ละคนนะครับเป็นยังไง แล้วแบบไหนที่มันถูกใจเรามากที่สุด อยู่ที่ว่าบ่าวสาวจะเลือกช่างกล้องคนไหน สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจัดงานแต่งงานครึ่งวันเนี่ยอย่างเช่นสมมุติตอนเช้าก็คือเป็นพิธีใช่ไหมครับทั้งไทยทั้งสู่ขอทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงแขกตอนเที่ยงเลยอ่ะช่างกล้องเขาจะคิดตรงเนี้ยราคาถ่ายภาพอะครับผมแค่ครึ่งวันครับแต่ถ้าเกิดคุณจัดงานเช้านะครับแล้วตอนเที่ยงเนี่ยคุณเว้นไว้แล้วไปเลี้ยงตอนเย็นนะครับแล้วคุณจ้างช่างกล้องคนเดียวกันเนี่ยช่างกล้องเขาจะคิดตรงเนี้ยทั้งวัน rate ราคาจะต่างกันนะครับตรงนี้ก็ต้องคุยกับทางช่างกล้องให้ดีๆแล้วเวลาคุยกับช่างกล้องครับผมก็ต้องถามด้วยว่าเฮ้ยจำนวนช่างกล้องที่มีครับผมในทีมพี่มีกี่คนอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างอย่างช่างภาพบางคนที่ดีๆครับอย่างที่ผมเจอเนี่ยโชคดีที่ว่าพี่เขาบอกหมดเลยว่าเฮ้ยทางพี่เขาอาจจะมีแฟลชให้มีไฟตรง backdrop ให้เราถ่ายรูปสวยๆได้ทั้งวันมีช่างกล้อง candid ที่แบบไว้ถ่ายแขกตอนเผลอๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าแบบเนี้ยมันจะดีมากแล้ว detail ตรงเนี้ยเราต้องพยายามถามช่างกล้องให้เคลียร์ตั้งแต่ตอนขอราคาแล้ว โอเค ต่อไปหัวข้อที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันนะครับในเรื่องของงานแต่งงาน มันก็คงจะเป็นเรื่องของการตกแต่งสถานที่ครับ การตกแต่งสถานที่อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจัดงานแต่งงานที่สถานจัดเลี้ยง หรือว่าแบบเป็นเหมือนกับโรงแรม ทางโรงแรมกับสถานจัดเลี้ยงครับผมเขาจะมีอุปกรณ์ตกแต่งงานแต่งให้อยู่แล้ว เบื้องต้น ย้ำนะครับว่าเบื้องต้นเท่านั้น ถามว่ามันสวยงามไหมมันก็พอจะใช้งานได้ครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนหลายๆคนนะครับเลือกที่จะตกแต่งสถานที่เพิ่ม โดยการจ่ายเงินจ้างคนตกแต่งอีกที่หนึ่งแล้วสิ่งที่ควรจะรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งสถานที่ครับผมมันก็คือการตกแต่งสถานที่ครับผมจะมีอยู่ 5 อย่างด้วยกันที่คุณต้องตกแต่ง เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังทีละอันนะครับหนึ่งก็คือ backdrop backdrop คืออะไร backdrop ก็คือบริเวณที่คู่บ่าวสาวครับผมยืนถ่ายรูปกับแขกที่มาเข้าร่วมงาน2นะครับคือข้างบนเวทีครับบนเวทีถ้าเราไม่ได้มีการจ้างเพิ่มเขาก็จะมีตัวอักษรเป็นโฟมตัดมาให้ ชื่อเราชื่อเจ้าสาวรูปหัวใจ เป็นโฟม ไม่ใช่โฟมสิโฟมไหมโฟมเนื้อโฟมใช่เขาเรียกว่าโฟมครับแต่ถ้าเกิดคุณจ้างเขาตกแต่งเวทีเพิ่ม คุณก็จะได้โลโก้งานแต่งของคุณที่สวยขึ้น คุณจะได้ดอกไม้บนเวที คุณจะมีไฟนู่นนี่นั่นทำให้เวทีของคุณนะดูอลังการมากยิ่งขึ้น 3 นะครับสิ่งที่คุณต้องตกแต่งเนี่ยก็คือโต๊ะรับแขกหรือว่าโต๊ะลงทะเบียน โต๊ะลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นหน้างานที่สุดที่แขกจะเข้าร่วมงานจะเห็น เป็นจุดที่คุณจะเอาซองไปใส่ แล้วคุณก็ต้องเขียนคำอวยพร และรับของชำร่วย นั่นแหละครับคือโต๊ะรับแขกหรือโต๊ะลงทะเบียน 4นะครับคือโต๊ะเค้ก โต๊ะเค้กเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจัดงานแต่งงานใช่ไหมครับ บางคนเป็นโต๊ะเค้กครับ บางคนเป็นแชมเปญอย่างของผมใช้โต๊ะเค้กเขาก็จะมีการตกแต่งโต๊ะเค้กให้ ถ้าเราไม่ได้จ้างคนข้างนอกมาตกแต่ง เขาได้แค่โต๊ะกับเค้กมา ซึ่งมันดูเปลือยๆ มันดูแบบเวลาถ่ายรูปอะครับ มันจะไม่อลังการ สุดท้ายนะครับก็คือ 5 ก็คือแกลเลอรี่ แกลเลอรี่เนี่ยถามว่าแกลเลอรี่คือส่วนไหนของงาน แกลเลอรี่ครับส่วนใหญ่จะอยู่จุดเชื่อมต่อครับระหว่างโต๊ะลงทะเบียนกับ backdrop ที่ถ่ายรูป เหมือนกับว่าให้แขกครับผมเดินผ่านช่วงเวลาของบ่าวสาวเป็นรูปภาพ ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าการตกแต่งสถานที่เนี่ยเราไม่ต้องตกแต่งทั้งครบทั้ง 5 อย่างก็ได้ครับผมอยู่ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยกันว่าอยากให้ตรงไหนที่สวยเป็นพิเศษ เพราะมันจะช่วยประหยัดเงินให้เรามากขึ้นอีกด้วย หัวข้อต่อไปนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือจำนวนแขกแล้วก็รายชื่อแขกครับจำนวนแขกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกนะครับผมสอดคล้องกับสถานที่ที่เราต้องการที่จะจัดคิดภาพนะครับถ้าเราจัดงานแขก100 คนนะครับแล้วเราไปจองสถานที่จัดเป็นพารากอนฮอลล์อย่างเงี้ยมันจะโคตรเหงาเลยนะครับพอเราได้จำนวนแขกมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมา list รายชื่อแขกต่อว่าเราจะเชิญใครบ้าง โดยที่คนที่เราต้องการจะเชิญเนี่ยจะเป็นเพื่อนจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อันนี้ให้เราพยายาม list รายชื่อทั้งหมดออกมานะครับเพื่อไม่ให้ตกหล่นใคร และผมจะบอกว่าการเชิญคนไปงานแต่งงานเนี่ยมีผลต่อชีวิตส่วนตัวค่อนข้างมาก คนที่คุณไม่ได้เชิญเขาอะครับบางทีเขาอาจจะรู้สึกแย่กับคุณไปเลยก็ได้ ข้อเสนอแนะนะครับ เวลาเชิญแขกครับผมให้เชิญเป็นกลุ่มๆเพราะว่ามันจะได้ง่ายในการจัดโต๊ะนั่งด้วย ถ้าเกิดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะครับหรือเลี้ยงแบบโต๊ะจีน เพราะว่าบางทีอะครับผมเราสนิทกับคนคนหนึ่งสมมุติชื่อนายเอแล้วกัน เราสนิทกับนายเอเราชวนนายเอมาที่งานแต่งงานของเรา แต่นายเอไม่รู้จักใครในงานแต่งงานของเราเลยครับนายเอจะอึดอัดและไม่มาเข้าร่วมงานได้ดังนั้นแล้วครับผมถ้าเกิดจะชวนนายเอพยายามชวนเพื่อนของนายเอมาด้วย สุดท้ายนี้นะครับเรื่องของรายชื่อแขกพยายาม list ให้ครบนะครับ ต่อไปนะครับการ์ดแต่งงานครับการ์ดแต่งงานโดยปกติเราจะใช้การ์ดแต่งงานขนาด 5 นิ้วคูณ 7 นิ้วครับการ์ดแต่งงานสมัยนี้นะครับผมเห็นที่เขาใช้กันจะมีแบบพับกับแบบแผ่นเดียว ซึ่งผมมาเลือกใช้แบบแผ่นเดียว โดยที่มันจะมี 2 หน้าเนอะหน้าหลัง ด้านหน้าเนี่ยมีโลโก้ ด้านหลังเนี่ยจะมีรายละเอียดของงานแต่งงาน ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว สถานที่จัดงานแต่งงาน เวลา รวมไปถึงธีมการแต่งตัวครับ คือภายในการ์ดแต่งงานนะครับผมควรจะสามารถรู้รายละเอียดได้ภายในแผ่นเดียว ต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อย่อยๆครับผมก็จะพูดแบบผ่านไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว อันนี้แนะนำนะครับให้เตรียมไว้ล่วงหน้า แล้วก็แนะนำว่าให้เป็นคนที่เราสนิทใจที่สุด เพราะว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยต้องตื่นเช้าพอๆกับเราเลย แล้วก็ต้องมาเริ่มงานพร้อมเรา และจบงานพร้อมเรา เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเราตลอดทั้งวันครับ รวมไปถึงคอยจัดการปัญหาเฉพาะหน้าให้เรา คอยประสานงานให้เราเวลาเกิดปัญหา รวมไปถึงอยู่ในพิธีแต่งงานของเราด้วย เช่น ตอนเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะครับผม เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องเป็นคนที่คอยโปรยดอกไม้ คอยจุดพลุ หรือแบบคอยทำให้งานนะครับมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ชุดแต่งงาน ลืมพูดถึงชุดแต่งงานไปเลย ชุดแต่งงานเนี่ยพยายามเลือกให้เข้ากับงานในช่วงนั้นๆ อย่างเช่นสมมุติตอนเช้าคุณมีงานเช้า ถ้าเป็นงานแบบคนไทย คุณก็ควรใส่ชุดไทยถูกไหมครับ ถ้าเป็นคนคริสต์แต่งงานในโบสถ์คุณก็ควรที่จะใส่สูททักซิโดให้ดูเรียบร้อยในโบสถ์ ส่วนงานเลี้ยงตอนเย็น คุณก็ต้องแต่งตัวให้มันเหมาะกับธีมงานที่คุณคิดขึ้นมาอ้อลืมไปอีกหัวข้อครับ pre-wedding pre-wedding เนี่ยเป็นการที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปถ่ายรูปกันตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเก็บรูปไว้เป็นความทรงจำซึ่งตรงนี้บางคนที่ไม่อยากมี pre-wedding ก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับที่ผมเจอ pre-wedding อะครับมันจะขายเป็นแพ็กเกจคู่มากับชุดแต่งงาน ประมาณว่าถ้าคุณเช่าชุดแต่งงานร้านเรานะครับเรามี pre-wedding ให้ฟรี ถ้าเกิดคุณเช่าชุดนี้ชุดนี้ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณซื้อแพ็กเกจไปเลยครับผมแพ็กเกจหนึ่งอ่ะได้ประมาณ 3-4 ชุด แถม pre-wedding ให้ด้วย ก็จะช่วยให้ราคาตรงนี้ถูกลงครับ ช่วยเราประหยัดได้ในขั้นหนึ่ง สุดท้ายแล้วเรื่องของสินสอดครับ สินสอดเป็นสิ่งที่ผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันต้องมีหรือไม่ต้องมีขึ้นอยู่กับทั้งสองครอบครัวตกลงกัน สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับคือเรื่องสินสอดเนี่ยพยายามคุยให้เคลียร์ครับว่าต้องมีสินสอดเท่าไหร่ ทองกี่บาท แล้วทางฝั่งเจ้าสาวจะให้คืนเท่าไหร่ หรือไม่เก็บเลย เรื่องนี้ควรจะคุยให้เคลียร์นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาย้อนหลังทีหลัง จบแล้วครับผมทุกคนครับปรบมือหน่อยครับ เยี่ยมมากๆครับผม ตอนนี้นะครับผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขั้นตอนไหนที่ควรทำเป็นอันดับแรกหนึ่งเลย ไปสู่ขอก่อน คุยเรื่องสินสอดให้เรียบร้อยนะครับผม 2. พอได้รับอนุมัติปุ๊บให้คุณหาฤกษ์งานแต่งงานครับ 3. นะครับหาสถานที่ครับ แล้วก็ทำการจองมันซะ ขั้นตอนที่เหลือเนี่ยคุณก็สามารถค่อยๆทยอยเตรียมงานไปได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วผมแนะนำนะครับว่าควรจะทำทุกอย่างเสร็จเนี่ยล่วงหน้าก่อนงานเริ่มเนี่ยประมาณสัก1เดือนเนี่ยกำลังดี แล้วก็ การแจกการ์ดแต่งงานนะครับผมเพื่อเชิญแขกเนี่ยแนะนำว่าให้แจกล่วงหน้าสักประมาณ1เดือน จะได้ให้แขกสามารถเตรียมตัวได้ทันแล้วก็ไม่ลืมด้วยถ้าเกิดนานเกินบางทีแขกลืมถูกไหมครับก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ